สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับ Grand Theft Auto Online ใน part ที่ 144 กันแล้วนะครับ ก็หลังจากที่เราไปเพลิดเพลินกันมานะครับ กับ Last Team Standing ถึง 2 part ด้วยกันนะครับ ใน part นี้ก็ได้เวลาสักทีนะครับ ได้เวลาที่เราจะมาซิ่งกันสักที ก่อนหน้านี้ผมก็ได้ไปอัปเดตสนามต่างๆ เข้ามามากมายแล้วนะครับ เยอะแยะกันเลยทีเดียว ก็มีแต่สนามที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับ ใน part นี้เราก็จะมาลองสนามนี้เป็นสนามแรกนะครับผม โอเค มาลุยกันเลย จะสนุกและมันแค่ไหนนะครับ มาดูกัน ตามมาเลยพี่ตามมาเลย โอ้โหโอ้โหอย่าพึ่ง โอ้โห ไม่ถึงนะครับ คุณพระคุณเจ้า ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับ ผมค่อนข้างจะชอบสนามแบบนี้เลยนะครับ เวลาแข่งกันไปแล้วมีพวก missile นะครับ เทอร์โบต่างๆนานาให้เราเก็บ ก็สนุกไปอีกแบบนะครับ เป็นความท้าทายของนักแข่งอย่างเราเลย ใครจะอยู่ใครจะไปนะครับ โอเค เยี่ยมครับ ผ่านมาได้แล้ว ก็ดูจากการคิดวิเคราะห์แยกแยะของผมแล้วนะครับ ทางหมุนติ้วๆเมื่อสักครู่นี้ พวกพี่แกไม่น่าจะผ่านกันมาได้นะครับสำหรับครั้งแรก ฟันธงเลย เดี๋ยวเราไปน็อกรอบพี่แกกันดีกว่านะครับ จะได้เอา missile ไปตุ๋ยหลังพี่แก รอผมก่อนนะพี่ ผมกำลังไปหาแล้ว โอ้ยโอ้ยเกือบไม่ถึง นี่ไง นี่ไง เราเจอแล้วเหยื่อคันแรก <laughs> เสร็จโจรไปดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยอย่าตก เรียบร้อย นั่นไง มัวแต่เล่นพี่แกนะครับ เราเลยโดนเลยจังหวะนี้ เอาละเหยื่อคันต่อไปของเราอยู่ไหนเอ่ย เหมือนจะยังไม่มา เดี๋ยวเราจะต้องไปน็อกรอบพี่แกกันอีกสักครั้งนะครับ รอผมก่อนพี่ เดี๋ยวผมจะเอา missile ไปฝาก เราจัดการไปแล้วนะครับ เหยื่อรายแรกของเรา โดนตุ๋ยหลังไปเต็มๆ ผมมันเพชฌฆาตนะเพ่ผมมาแล้วเพ่ ผมเพชฌฆาตจะมาฆ่าพี่ เดี๋ยวนี้แหละ โอเคครับเราเห็นเหยื่อแล้ว เหยื่อรายต่อไป มาแล้วครับมาแล้วยิงดักหน้า ยิงไปอีกโอ้ยไม่โดนเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ทำอะไรทำอะไร ไม่ได้แอมผมหรอกบอกเลย เอาละครับจัดการไปแล้วอีกหนึ่ง ช่างเป็นอะไรที่ สวยสดงดงามนะครับ ระเบิดเป็น เท่าทุรีไปซะ ตอนนี้ผมเห็นเส้นชัยแล้วนะครับในแมป เอาละ bye bye นะครับทุกคนไม่อยู่แล้ว โชคดีครับ ว่ายังไงครับเหมือนจะผ่านไปไม่ได้โอ้โห มีระเบิดซ้ำด้วย เหมือนพี่แกจะอยู่ยงคงกระพันตรงนี้นะครับ เป็นไงล่ะการคิดวิเคราะห์แยกแยะของผมนะฮะไม่มีผิดพลาด เอาละครับเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกหนึ่งสนามกันเลยนะครับเพื่อความบันเทิงและความมันถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับผม เอาละครับเราก็มาต่อกันเลยกับสนามที่2ของ part นี้นะครับ จะเป็นสนามแบบไหน จะสนุกแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะจ๊ะ ได้เวลาบันเทิงกันแล้วนะครับ มาเลย และถ้าคุณมองไปข้างหลังของเราตอนนี้ คุณก็จะพบกับไฮไลท์ของสนามนี้ โอ้พระเจ้า มันใหญ่มโหฬารมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคมา ก็บอกตรงๆนะครับ ถ้าพูดเหมือนเมื่อกี้นี้ก็ เหนื่อยเหมือนกันนะ โอ้โห กว่าจะพูดได้แต่ละคำนะครับ คือเอาง่ายๆรถเราคงไปไกลแล้วล่ะ และในตอนนี้ เราก็ได้ขับรถมา วนอยู่ที่เดิม กำลังกลับไปทางเดิมแล้ว โอ้พระเจ้า ทำไมนายไม่บอกเราว่าให้เราอ้อม จะให้เราตรงมาทำไม โอ้พระเจ้า ช่างโหดร้ายทารุณเหลือเกิน เดี๋ยวนะ เรามาทางนี้ถูกต้องหรือเปล่า และวันนี้ ผมจะมาสอนวิธีการเอาตัวรอดจากการแข่งขันนี้ ให้พวกคุณได้รับชม <laughs> แหม่ยังไม่หยุดนะครับ โอเค เอาละว่ายังไง เป็นยังไงเราคุณพระคุณเจ้า เอาละครับขอตัวไปก่อนนะครับ โอ้ว้าว โอ้โห GG สวยครับผม landing ได้สวยงามมากนะฮะ สวยสดงดงาม โอเค ยังไงครับไปไหนต่อเอาเดี๋ยว ผมว่าไม่ใช่ละ เราจะต้อง มาทางนี้ใช่ไหม ใช่สิโอ้โห สนามนี้มีหลอกเราด้วยนะครับ โอ้พระเจ้า ทำไมนายถึงทำกับเราเช่นนี้ เอาละครับ ใจเย็นๆเข้าไว้ใจเย็นๆเข้าไว้ สวยสดงดงามเลิศหรูสแมนแตนนะฮะ ว่ายังไงครับคุณพี่ ไปถึงไหนกันแล้ว น่าจะ คงอยู่ที่เดิมเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห นั่นไง ว่าแล้ว คือถ้า แค่เฉียวนะครับมันก็ระเบิดได้แล้วพวกถังแก๊สพวกนี้นะฮะ เราก็จะต้อง ระมัดระวังเป็นพิเศษ ทำไมระวังเน่เราอาจจะระเบิดเป็นผุยผงก็เป็นได้นะครับ โอเคโอเคโอเค ดูเหมือนว่าพี่แก ยังอยู่ที่เดิมนะครับตกน้ำลงไปแล้ว จ๋อมแจมกันเลยทีเดียว มาครับรอบนี้สบายๆนะฮะ ชิวๆกันเลย เราเคยผ่านมา นักต่อนักแล้วนะครับ ผ่านมาหลายสำนักแล้วโอเค ก็ว่ากันไปนะครับ นี่มาแล้วมาแล้ว ขอ landing ท่าสวยๆหน่อย เอาละครับ โปเช เยี่ยม สนามนี้น่าจะมีพวก missile ให้เราเก็บนะครับโอ้โห ถ้ามีนี่ น่าจะมัน พี่แกน่าจะได้ระเบิดเป็นผุยผงแน่นอนนะฮะ <laughs> โอเคตอนนี้เราก็ย้อนกลับมาทางเดิมอีกแล้วนะครับ จะสวนทางกับพี่แกหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค ให้ผมผ่านไปก่อน อ้าว เรียบร้อย เข้าเส้นชัยแล้วเรียบร้อยนะครับ โอ้โห ไวจริงอะไรจริง เหมือนพี่แกยังจะแบบงงๆอยู่นะครับว่าเฮ้ย ควรจะไปทางไหนนะฮะ <laughs> งงละสิ งงละสิ มาหยุดอะไรตรง checkpoint ตรงนี้ งงเลย เอาละครับ ไม่ทันเวลาแล้วตอนนี้เสียใจด้วย มาดูซิว่าได้เงินมาทั้งหมดเท่าไหร่นะฮะ น่าจะ 3,900 โอเค แหมตามมาตรฐานเลย เอาละครับ สำหรับ part นี้ก็ต้องขอหยุดเอาไว้เท่านี้กันก่อนละกันนะครับ เอาไว้มาบันเทิงกันใหม่ใน part หน้านะครับ part นี้แบกิลขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีจ้า